สวัสดีชาว slamdunk ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับปื้ม Steak Game Mobile นะครับผมก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับ โอเค เข้าสู่ช่วงตัวอะไรว่ามานะครับเพื่อนๆอ่าวันนี้ก็จะเป็นตัวที่ว่ามันเป็นตัวที่คนนะครับขอเข้ามาเป็นอันดับหนึ่งและฮิตฮอตมากในช่วงขณะนี้นะครับก็คือเออเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับคือมันเยอะมากๆจริงๆนะฮะโอเค ก็คือตัวอะไรครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วแหละ เป็นตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเข้าไปเร็วๆนี้ก็คือคิโยตะนะครับผมอ่าลิงป่าคิโยตะนะครับโอเคนะฮะก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกท่าหนึ่งก่อนนะครับท่าหนึ่งคือท่า dunk ของมันนี่แหละอ่าหนึ่งครับอยู่ใต้แป้นนะครับ เราพยายามกลับใต้แป้นให้ไวที่สุดนะครับโอเคนะสองนะครับ กระโดดตอนคิโยตะเอี้ยวตัวนะครับ แบบมันกำลังเอี้ยวเงี้ยให้เรากระโดดนะ ประมาณนี้เลยครับในคลิปวิดีโอนะ แต่ถ้าเราคิดในแง่บล็อกนะครับเพื่อนๆให้กดบล็อกกดกระโดดนี่แหละหรือว่าคิดในแง่บล็อกให้บล็อกตอนที่คิโยตะกำลังสะบัดมือลงห่วงครับอืมเราให้คิดนะว่าให้เราบล็อกพอดีกับตอนที่มันกำลังสะบัดลงห่วงนึกออกใช่ไหมครับเพื่อนๆตอนที่มันกำลังสะบัดลงห่วงเดี๋ยวดูนะฮะนี่ฮะกำลังสะบัดมันจะลงแล้วแบบ อืม ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวท่าสองนะครับ ก็อยู่ท้ายคลิปนะครับ layup ก็ให้เพื่อนๆดูไปก่อนนะครับ เนี่ยมันจะค่อยๆเอี้ยวตัวนะครับ เราให้คิดว่าให้บล็อกพอดีกับตอนที่มันกำลังเอี้ยวตัวแบบเอี้ยวสุดๆอ่ะ อืม นี่ครับ ดูฮะเนี่ย เอี้ยวไป เนี่ย มันจะเอี้ยวตอนแรกใช่ไหมอย่างเงี้ยมันจะเอี้ยวตอนแรกเสร็จแล้วมันจะเอี้ยวอีก อืม อ่าหนึ่งครับ อยู่ใต้แป้นให้ไวที่สุด สองกระโดดตอนคิโยตะกำลังเอี้ยวตัวนะฮะ อืม แต่ถ้าคิดในแง่บล็อกให้บล็อกตอนที่คิโยตะกำลังสะบัดมือลงห่วงนะฮะ ให้พอดีกับตอนที่สะบัดมือลงห่วง คิดในแง่บล็อกน่าจะง่ายกว่านะ ถ้าจังหวะกระโดดมันค่อนข้างที่จะยากไปนิดนึงอ่าเห็นปะมันจะเอี้ยวอีก เออ เอี้ยวไม่เยอะครับ โอเคเนาะก็ย้อนดูคลิปได้เรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นปัญหาเลยนะครับตอนนี้ โอเคเรามาอยู่ที่ท่าสองนะครับผม โอเคท่า layup นะครับหนึ่งครับ ถ้ามันยกมือนะครับ แล้วมีคนส่งมาให้มันจะใช้ skill นะเพื่อนมันจะยกมือรออย่างนี้ เหมือนพวกอาคังเงะแล้วเพื่อนมันส่งมาปุ๊บมันก็จะวิ่งเข้ามาเลยนะครับ โอเคสองครับกดกระโดดตอนวิ่งมาครึ่งทางนะอันนี้ก็ง่ายมากเลยนะครับเพื่อนก็คือเหมือนพยายามว่าถ้าแม่งได้บอลก็คือกดกระโดดเลยก็ได้ เออ ถ้าเขายกมืออย่างนี้นะแล้วมันกำลังวิ่งมาคือกดกระโดดไปเลยนะครับสามนะครับ ถ้าคิดในแง่บล็อกนะฮะโอเค ให้บล็อกตอนคิโยตะปล่อยลูกโคตรง่ายเลยครับเพื่อนท่าเนี่ยแม่งบล็อกง่ายมากจริงเหมือนพวกซากุระงิอืมดูฮะ เนี่ย เออเหมือนซากุระงิเลยตอนปล่อยลูกให้บล็อกตอนมันปล่อยลูกออกจากมือแค่นั้นเองครับแต่ต้องไวนิดนึงนะครับท่านี้โอเค สำหรับที่ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับผมอืม